สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่า
อันนี้เด้อแม่
เดี๋ยวจะพา ไปเมืองแนวทางน้ำกันสำหรับเลขธูปปู่แสนคำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel สารอ่อนอีสานผ้าแห้งคำแก้วพาเพลินค่ะ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภนะคะเนาะ อ่า แต่เมืองว่ามื้อนี้ปู่สิให้แนวทางตัวใด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
บัดนี้
ไปนั่งไปก่อน
ค่ะเอาแอดสิพาไปติดตามปู่แสนคำเนาะค่ะบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยววันนี้แม่หน่อยจะจุดแล้วนะคะ
เดี๋ยวแอดสิพาไปขอโชคขอลาภไปทางพุ่นนะคะ
พี่น้อง เอฟ ซี
ซึ่งงวดว่างหันเพิ่นก็ให้เฮามาแล้วนะคะเนาะศูนย์หกนะคะพี่น้องค่ะ
พิจารณา
เอารอติดตามกันไปนะคะ
แล้วทุกหมดแล้วพี่น้องเด้อ ทางช่อง มีโอกาสมา ถ่ายทอด
อืมถอดออกหมดแล้วบัดนี้
พิจารณาดูนะโอ้บรรยากาศ
เอาไว้ใส่ละแม่
ต่างทุ่งไฮ่ทุ่งนาของพี่น้อง
ขอธูปนะจ๊ะ
เอฟ ซี
ธูปธรรมดาเก้าดอก
เดี๋ยวนะ
โอ้กล้วยคืองามแต่มื้อนี้ปู
โอ้ยงามหมดกูแนวงามหอดพุดมา
อืม โอ้
งามทุกคน
โอ้ขันก็งามเนาะแม่
งาม งามน้ำใจใช่ใบหน้า
อ่า
งามกิริยาใช่ตาหวาน
โอ้แม่หน่อยก็มีคำคมเหมือนกัน โอ้
ไม่ใช่สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ
โอ
งามทุกอย่างค่ะ
้ ให้ว่างามทุกอย่าง
ค่ะ
โอ้มื้อนี้มีแต่แนวงามๆอีหลีตัวนี้แม่
ค่ะ
หอปูนี่
งามน้ำใจใช่ใบหน้า
โอ้เขียวเหลืองแดงครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากจุบเมืองน้ำคือกัน
งามจริยาใช่ตาหวาน
ให้เฮงๆเลยค่ะวันนี้นะคะ
คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต
ค่ะ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อืม
มาพอดีมาตามต่อ
มีคำคมมาฝากความมือนี้ จากแม่หน่อย ปู่แสนคำนะคะเนาะ โอ้เหนื่อยกล้วยถึงงามๆเด้อปู่เด้อเรื่องกล้วยกล้วยเพิ่นว่า
เอาก็เรื่องกล้วยๆของหวานเนาะอิหยังก็ได้
อื
เพราะว่าเลยเฮ็ดให้ปู่ถือใจปู่ซะให้ถือใจอีพ่อซะ
ม จ้ะ
พอเราอิ่มทิพย์เราอีหยังนะพอเราอยู่วิมานทิพย์วิมานทองพุ่นเด้
อืม
พ่อจันก็ คือคันสิหยังเราบ่ฝัน คันเราฝันได้เป็นโตคือแม่โลดหั่นนะ
อืม อืม
คันขอแล้วคันซื่อๆก็คือซื่อๆ
อ่า
ไปแล้วลงไปดับหน้าแล้ว ได้เติมน้ำมันไปแล้วไปแล้ว
พ่อเอ้ยมื้อนี้ลูกมาขอสู่ขอหมานเด้อบางนึงก็ฮู้จักอยู่นั่นล่ะว่าเขาแล้วมันบ่งามเขาจังซั่นน่ะ
อืม
หกศูนย์ห้าห้าศูนย์หกก็โอ้ย
อืม
ลูกก็ได้สนิทแสนสาหัสพุ่นล่ะแสนอยู่
อืม
โอ้แสนเหมือนกัน
แสนคือกัน แสนอีหลีอีหลอพุ่นล่ะ
ก็บ่
อ่า
ก็แสดงว่าบ่กามปานใดเนาะแต่ว่าปู่ก็ให้
ค่ะ ให้แท้ให้ว่า
ให้ตรงคักปานนั้นเนาะ
จ้า
ก็ยังเอาบ่ได้พี่น้องแ
อืม
แล้วก็
ต่ที่แน่ๆก็เน้นก็ห้าศูนย์แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็แต่ว่าก็เลขกับปู่เพิ่นก็มีส่ำนั้น
มัน จ้า
เฮียน
อ่ามีสนั่นพี่น้อง
ก็มีสี่ปอง
อืม
หกห้าหกลูกบ่เอา
อืม หกขาหาหกไข่มาแห้งรวดแม่ว่า แม่เสือแล้ว หกศูนย์กับศูนย์
กับหาศูนย์
กับหาศูนย์มาซะเด้อ แม่นี่ดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คันออกห้าศูนย์แม่ก็ได้บุญแล้ว
อืม อืมแต่มันออกหัวขามาแห้งก็สิคักเคลื่อนนั่นแหละเพราะว่าแม่หน่อยบอกว่าเอาโลดมาซะเด้อ
นั่นล่ะมันก็ความชอบส่วนบุคคลเนาะคนเฮามัน ห่วย
อืม
มักผู้ใดก็เอาผู้นั้นหรอวะ
อืม
สาธุสาธุเด้อจะปูเฮงเฮงเฮงเด้อมื้อนี้ วันที่ขอวันที่ขอใส่วันที่หนึ่งมิถุนาหกห้าเด้อปูเด้อสามตัวตรงๆ
หนึ่งมิถุนาค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เพราะว่าคันโศกขันหมานคันฝันดีฝันหยังก็สิให้นางคำแก้วมา รำถวายให้ปู่เบิ่ง
อืม
ครับผม
ว่าเพราะว่าเป็นสายนาคคือกัน
ค่ะ
ครับผมได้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 
อืมค่ะแม่
เพราะว่าเพิ่นก็เว้าไว้อยู่นางคำแก้วว่าคันเลขเขาเนาะ
อืม
จ้า
ว่าสิมาฟ้อนให้ปู่เบิ่งแต่ว่ายังบ่ถึง
โอ้
เพื่อเขา
เวลา
จ้า
ครับผม
ข้ายากอยู่
จ้า
เป็นมือนาจ้าเดี๋ยวสิมา
ถ้าเป็นมื้อหน้า
อ่า
หาเยอะ
สิมาหาอยู่
งวดนี้ล่ะพี่น้อง
เออ
งวดนี้ล่ะ
บรรยากาศแดดร่มลมโชย
จ้าสาธุ
เออ
เดี๋ยวเดินทางมา
เด้อ ปู่แสนคำ
แตกงวดนี้แหละกับชุดใหญ่โลด
ปู่คำตาปู่ชีปะขาวปู่บุญคุ้ม มานี่มายามกันมื้อนี้วันนี้เพราะว่า ให้อีพ่อแสนคำไปหา เอิ้นมาหมดทุกคนแล้วเพิ่นมาพ้อกันแต่เมื่อคืนนี้แล้วบอกให้ว่า
อืม
เอิ้นกันมาประชุมมื้อนี้มาคุยกันว่าสิไปจั่งใดให้จัดแต่งหน้าที่ให้ไปจั่งซั้นจั่งซี้ไปเหยียบเลขไว้พุ่น
ค่ะ โอ
ให้มันอ้ยู่ก็เท่านั้นล่ะเพราะปู่อีพ่อว่าสิโปรดสิถวายให้ตุจันทร์หั้นเด้ สิให้สู้อยู่สิให้สู้อยู่ก็ให้เทินก็ให้แต่พระพุทธรูปทองคำในความฝันหั่นน่ะ
โอ้
อื
โอ้แมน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 
ม
ในความฝัน
ก็อยากได้อีหลีหั่นนะ
อืม
อยากให้ลอยมา โอ้ยอยากให้เห็นเด้อยากให้ลอยมาสิเอิ้นมหาเฮงมาเบิ่งหั่นน่ะ
อืมว่า
คันพ่อขุมทรัพย์อีหลีน่ะ
ญาติเลยเด้
<laughs> มันลอยมาอีหลีน่ะเห็นน่ะแม่ผู้เคยเห็นหั่นน่ะ
อืม ครับผมครับผมเนาะ
อืม
ว่าแม่เห็นปาฏิหาริย์ต่างๆแม่เห็นมาหลาย เห็นหลายอย่างหั่นนะ ลอยบกลอยหยังก็เห็นมาหมดแล้วหนีผีหนีสางหนีหยังพออยู่นี่บ่มี
อืม
มีแต่ทิพย์มีแต่วิมานทิพย์วิมานทองของ ปู่แสนคำพอแล้วเบาเฝ้าขุมทรัพย์หั่นนะ ไปไสบ่ได้ต้องคำสาป
เปิดเด้อปูเด้อพระที่หนึ่งมิถุนา
เปิดขุมทรัพย์ เปิดให้ได้ให้มันเข้ากับความฝันของลูกเด้อพ่อเอ้ย
โอ้
เออนี่ละนี่ละ
ลูกฝันต่อหวด
ก่อนจุดนี้แม่แม่หน่อยฝันสี่แปด
เออ
ฝันสี่แปดคักคักไปขอสามหม่องไปขอกับมหาเฮงเลยว่าซั่น
อืม อื ม
เงือด
อืม
ว่าว่า
ไหลคันฝันเห็นมหาเฮงเลขเข้าโลดจักเป็นหยัง
โอ
เลย้
แต่ว่าสิเสี่ยงอีกมื้อแลงคันได้ตัวนี้ก็เขาสิคัดกรอง
อืม
จ้า
คัดกรองก็ส่งไปให้คำแก้ว
อืม
จ้า
ส่งไปให้เกียบชาแนลส่งไปให้มหาเฮงม่วนซื่น
อืม
นั่นล่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดก่อร่างสร้างตัวมานำกันอิหยังก็ได้ ต่างประเทศก็ขอให้คำแก้วรุ่งเรืองเด้อ
สาธุ
หวยน้อยหวยหยังต่างประเทศก็ได้อันนี้ก็ขอขอออกให้กล้วยกล้วยเด้อค่ะ
อืมขอออกกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย
เข้า
เออ
เข้ากล้วยกล้วย
อืม
กล้วยกล้วยจักหน่อยเขาสิมาล่าเขาสิมา นั่นให้เพิ่น
อืม
คำใหญ่ๆคือ
จ้ะคำ
คำใหญ่ๆกล้วย
กล้วยเด้
ใหญ่
กะใหญ่
อ
ๆหอยอีหยังก็มีแต่แนวงามๆ
กล้วยกับ กล้วยกับตรงเลยก็ได้
เออกล้วยคืองามคักแท้มื้อนี้แม่
แน่นเอียดเลยกล้วยก็ได้เนาะ
ไปได้มาแต่ทางใดแม่โอ้งามงาม
ห้อยคัดกองออกมาให้ยังว่าของกล้วยกล้วย
หรือว่าอันนั้นอยู่
เนาะงามเนาะมาอีกเนาะโอ้แห้งๆๆเด้อปู่เด้อ
อืม
จังว่าแห้งแห้งหั่นล่ะ
อืม
โอ้ยจะสิมันหยังน้อย แห้งห่อนแต่ว่า
เออ
สิขอโอกาสหน้าเด้อค่ะปู่พ่อบ้าน คำแก้วน่ะอันติ้งนิ่งมาแล้วว่า ยามเย็นเจอกันว่าซั่น
โอ้
วันไหนไม่ทราบ
จ้า
เออ
<laughs> ขอให้ลูกสะดวก
อืม
เออเอาแม่ไม่ได้สิ
ลูกมา
แม่นจ้ะแม่น
สิพร้อมทั้งใจทั้งกายใช่แม่
จ้ะ <laughs> ขอให้ลูกตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมา
อืม
โอ
แต่บ้าน
้แม่แม่ไม่ได้คอยสิแห้งๆน้ำกัน
จ้ะ ค่อยจะเฮงๆ เพราะว่าก็คือนักเรียนเขาก็สิเข้าอนุบาลคำแก้วน่ะ
โอ้
<laughs> หัดเขากำลังหัดเดินต้อเต้ต้อเต้
จ้า
อาศัยบารมีปู่นี่ล่ะนะแม่เนาะ
อาศัยบารมีปู่แสนคำ ย่าคำแก้วปู่คำแก้ว กับปู่ตาปู่ชีผ้าขาว ปู่ทองมาอยู่หนองบัวบานเพิ่นก็ เอาปู่ทองมาอยู่หนองบัวบานเพิ่นก็ขี่ม้ามายามเนี่ย
อืม โอ
มายาม้อีพ่อแสนคำแต่ว่าอีพ่อแสนคำนี่เราอิ่มทิพย์แล้วสิก้าวบาทเดียววื้นหลดละว่าเนาะ
อืม
อืม
<laughs> แล้วของแม่นี่มาแต่ได้ความฝันนะเพิ่นสิมาแบบความฝันเลย
จ้ะ จ้ะ
มาในนิมิตในหยังก็มาว่าศูนย์คือเก่าเนาะบาทเนี่ย
อื ม
เอา รุ่นดูค่ะ โอ้ยอยากหัวเด้อบาท
อืมถ้าจะเป็นหัวก้าวมันแม่ว่า เอารออีกสักครู่
จังว่าแห้งฮ้อนแห้งหยัง
โอ้แต่ว่างามดิคือ
เออสวย
คือว่าหันเด้อ
โอ้เก่าเก่า
เนียน
เลขชัดเจนเด้อ
ค่ะ ชัดเจนไหมมาหาเห็นกล้วยก็
อืม
เลข
สวยสวย
เพราะว่ามีแต่แนวดีๆเขาก็เฮ็ดแต่แนวดีๆเนาะ
เข้าเรื่องสักหน่อย
เลขชัดเจน
แนวดีๆงามๆเพราะว่า ขอฝาก บ่ฟังไผ ฝากให้รุ่งให้เรื่อง
โอ้ฝากบ่
<laughs> บ่ฟังกันวะ
บ่ฟังฝากให้รุ่งให้เรื่องให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
บ่ฟังอืม
จ้า
โอ้ ตั้งแต่มีต้นลีลาวดีตัวนี้กำลังจะขึ้น
เอา ค่ะเพราะว่า
แล้วก็ร่มรื่นแล้ว
ลีลาวดีสีขาว
สีขาวป่ะแม่
อ่า สีแดงมันเอามาแกนดีนี่อยู่เฮือน <laughs> อันว่าสิให้เกียบกับหุ่นอยู่ข้างเฮือนคือเก่า
อืม โอ
มันสิได้มาเอาเก้าอีหลีว่ะ
้
เก้า
เก้าป่ะแม่โอ้
โอ้ยเงือดเด้มาเฮ็ดหยังหั่น
งาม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 เลย
อืมอืม
เจ้า
โอ้ยอย่าว่าเก้าสี่แปดเด้อบัด
เอา อะไรก็มีโอกาส
ก็เลขในหัวใจอีกสิตัดตัวใดทิ่มเนาะบาดนี่
อืม
โอ้ยเอา แต่ลูกหลานขอบารมีอีพ่อเท่านั้นล่ะ เพราะว่าลึงกับพระอีพ่อเพิ่นสิว่าแต่ลูก กูมึงเพิ่นสิเว้ากับอันแม่จั่งซี้นะ
ครับผม
ก็เลยขอเว้าคำโบราณแต่สมัยแต่ชาติปางก่อนเพราะว่าเราอั่นอีพ่อเจ้าอายุเท่าใดห้วยร้อยกลับร้อยกันแล้วสิว่าจั่งซี้นะ
อืม
เลาสิว่าร้อยศตวรรษร้อยกัปร้อยกัลป์เอ้าพ่อคือบ่ไปเกิด เขาสาปพ่อไว้นี่ว่าซั่นให้พ่อเฝ้าขุมทรัพย์ว่าซั่น ปานใดสิเปิดให้ลูกบ่ถึงเวลา คันถึงเวลาพ่อสิให้เองว่าซั่น เลาสิว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะ ก็คือว่าให้ตาจัน ให้มึงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้ดี
อืม
ก็เลี้ยงดีปานนี้ตั่วเลาก็ว่า เว้าไปเว้ามาก็กลายเป็นพระพุทธรูปทองคำ
อื
ให้แต่จั่งซั้นบัดนี้
ม
เนี่ยไปบอกผู้ฟังที่ว่าเดี๋ยวพระพุทธรูปต้องคำ
อืม
จ้า กับแม่ได้กินข้าวละซอง
ขนมหวานมาสันเถาะ
<laughs> เออของหวานมันก็หวาน อันนี้ก็มื้อนี้ก็กล้วยแหล้ว ของกล้วยกล้วย <laughs> ของกล้วยกล้วยแม่อธิษฐานอันสี่แปดของแม่
อืม อืม
<laughs> โอ้ยอย่าว่าศูนย์อีกเด้อเกียบ
หืม
หั่นน่ะเนาะ
นี่สิมาแตะตัวแม่
อ่าศูนย์มา
โอ้
ว่าไปใส่บ่
ย
สามสี่งวดซ้อนแล้วดิ
อืม
แม่เอ้ย บ่แน่ละอืม
มันก็ศูนย์นี่
อืมแม่ว่าศูนย์คักคัก แอดคำแก้วเอ้ยบาดนี่ <laughs> โอ้ยศูนย์เอ้า คือบ่เป็นแปด เอ้า โอ้ย อือ เงือดเด้อีพ่อเอ้ยเป็นหยังคือเป็ดใส่แต่ศูนย์เนาะ
ศูนย์หก
โอ้ยหกตัว
หกคือศูนย์
หกหกค่ะ
เอาดี
หกโอ
เก้าห้กหยังน้อบาดนี่
อืม
หกหก
โอ้ยมาลวดเก้าหกบาทนี่
โอ้
ๆงาม
อืม
งามงาม
สาธุนะปู่เด้
อืม
อ
งามเด้อ
อ่า
เอาโอ้
นี่ละ
หก
ย
นี่ละ
เด้อ
หกคักหกเนี่ยแอดคำแก้ว
อืมนี่ละนี่ละ
หกอีหลีมันบอกไงว่าหกมันบอก
บัดสิ
เอาผู้
ยังว่า
ได้โชค
สิได้ร่วมแรงแข่งขันตัวนี้
ใดว่าหก
เออ
ทำเป็นตัวนี้
เออ
ตรงใจมาหาอย่างอีกอีกละปู
เอ้
บอกแล้ว
อีกตัวหนึงเท่านั้น
ย
บอกแล้ว
ปู อีกตัวเดียวเท่านั้นนะปู
โอ้ยอีกตัวเดียว
เออ
ถึงใจมาหาอย่างละบาดเลย
น่าเขา
แล้วสิได้บุกกับปูด้วยบาดนี้
เขาว่าเอ่อเลขตัวนี้มากหลายพี่น้องว่าซั่น
ในหัวใจของมหาเฮงค่ะ
ครับผมเนาะ อืม
แต่ว่าแม่หน่อยฝันเห็นมาหาเฮงเด้อบ่แน่
อืม
อืม
บ่แน่
บ่แน่ล่ะครับงานนี่
ฝันเห็นคืนวันที่สิบหกโอ้ย
อื
อืม
เลขออกแล้วนะ
ม ครับผม
ก็คุยกับอัน แอดเนาะว่าเออคือว่ามื้อนี้พ้อกัน
จ้า ค่ะ
อ้าวจังได๋ว่าพ้อกันในความฝันแล้ว
อืมอืม
<laughs> สี่แปดแล้วว่าซั่นอันนี้ความฝันเด้อค่ะเด้อเว้าน่ะ
โอ้ครับผมอ่าคือฝันเพิ่นดังหาก
<laughs> ค่ะอันนี้ความจริง
ได้เป็นโตครับผมแต่ตัวนี้เป็นเลขธูปปู่เพิ่นเนาะพี่น้อง
ค่ะอันนี้ความจริงค่ะ
อีกหนึ่งตัวเท่านั้น
เก้าหก
สิเป็นคือ
โอ้
พี่น้อง
ฝันบ่
ย
อืม อย่าว่าสามอีกซะ
อ่า
ห่วย
นั่น
ลูกหลานสิได้ไป
<laughs>
หากวด
เออเอามาลุ้นไปกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออ
ขอ
บรรยากาศ
โอ้ยสาธุสาธุ
บารมีปู่เพิ่นนี่ละ อ่าให้ตัวใดก็ออกมาลวดอ่าให้ตัวออกนี่ละปู่ก็ได้
ค่ะ ลูกหลานก็สิเฮ็ดนำ
อืม อืม
เออ
ผู้ใด นั่นบนบานไว้ก็เฮ็ดนำ
อืม
เดี๋ยวนะปู
ให้ผู้รับชมรับฟังมีลาภ
จ้า
อืม
จ้าเพิ่นก็บ่ได้เร่งรัดกับไผเพิ่นบ่ได้ว่าอิหยัง
หารูปสะดวกก่อน
เพราะเรามีผู้อย่างแล้วนะเราอิ่มทิพย์ เราพุ่นอยู่วิมานทิพย์วิมานทองอยู่เทิงพุ่นเบิ่งเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยัง
โอ้งามงามงามเลขตัวนี้
เอามางามกะดอก
อืมงามงามเนาะ
ชัดแจ๋วเนาะแม่เนาะ
กะเดี้ยแท้
เลขก็ชัดพร้อม
เลขชัดไหม
อืม
ชัด
ว่าชัดว่าหันก็ชัดเนาะ
อืม
ว่าหันก็ชัดเจนเลยบ่ต้องว่าตีไปอ่า
แม่น ปูกับไห้คักอยู่ดิ
อ่า
เพราะว่าเอามาไว้มาขึ้นฮ้านไว้ว่าสิมาอันบ่แม่ก็มาทำความสะอาดมาขึ้นฮ้านไว้ว่าสิมาเด้อ
จ้า อืม
อ้าวปาฏิหาริย์เนาะมาตามอยู่ซื่อนี่เนาะน้ำ
อ่า
ตามชื่อนี่พร้อม
โอ้ยแม่ก็ย้านตัว
ตามใหญ่เลยบ่แม่
ห้วยใหญ่บักใหญ่ห้วยอย่ามาหยอกเด้อพ่อเอ้ยลูกแฮงลอยน้ำบ่เป็นก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
โอ้
น้ำอยู่นี่บ่ธรรมดาลึกหกเมตรนะคะ
ลึกครับลึกครับ
อ่า
ช่วง
<laughs>
เนาะช่วงน้ำบกบกเนาะ
เอา
อันใดอีกแล้วนะ
อย่าว่าสามคือมหาเฮงว่าเด้ออันนี้
เฮ้ย จะว่าเถอะเว้ย
เอาบ่ได้เว้าเล่นนะคะ
แม่นบ่ล่ะแม่
อืม
เอา
เก้าหก
หก
อ่า
แม่ว่าสาม
รุ่นตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอา
<laughs>
เออรุ่นตัวสุดท้ายครับผม
โอ้ยสามคักคักเอา
อืม ว้าย
ผู้ใดเอามานำหัน
อื
<laughs> ผู้ใดหาบมาแต่บ้าน
ม อืม
ว้า
เอารุ่นไปนำกันที่สามหรือที่สองแม่
เอา สาม
อืมที่สามหรือที่สอง
เอา
สาม
อื
โอ้ยเอา
มตรงใจแล้วเด้อขั้นแม่นน่ะพี่น้องเอ้ย
มาหาเฮงว่าออกมาแต่คนในจุดพุ่น <laughs>
เออ
ปาด
งวดนี้ล่ะ
เลขงามเด้อ
งวด
งาม
หกสาม
เพราะว่าผู้มาเฮ็ดก็มีแต่ผู้งามๆ
สามหรือจะสองพี่น้อง
อืม
สาม
คล้ายๆกันเนาะ
อื
สาม
ม
อืมโอ
สามค่ะ
้
สาม
ปาดเหลือ
ยพี่น้องเอ้ย
แม่ฟันธงว่า
เชื่อ
สามจะสาม
สาม
เฮ้ล่วงหน้ารถ
มันเป็นปาฏิหาริย์ที่มาแห้งเว้าออกมา
อืม โอ
สาม
แม่ก็บ่ได้
้
เว้านำจักเม็ด <laughs>
เอาพี่น้องเอ้ย
อืม
งานนี่ล่ะ
แต่ว่าบ่ได้ว่าสามเด้อค่ะเด้อ
อ่าบ่ให้ได้
อืม
เบิ่งไปซะก่อนบ่ได้ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนเนาะเบิ่งไปซะก่อน
อืม
เอา
อืม
สามสาม
สาธุสาธุ
เอาชัดเจน
ว่ามันมหาเฮงเขียนไว้
ปา ดโตโตโตสาธุสาธุ
อืม
โอ้ยขนกิ้งลุก
เด้อปู่เด้
สาธุเด้อ
<laughs> ส
อเฮงเฮง
ปู่เอ้ย
าธุ
สาธุ
สาธุ
เด้อปู่
สาธุสาธุ
ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้
เก้าหกสาม
อ พี่น้องเอ้ย
ปาดโธ่มหาเฮงเว้าเนาะ
อืมขอให้
อืม
อย่าว่าเด้อเก้าหกสามหรอว่าซั่นเอา
ปู่ อืม
มา
ให้มีโชค
คันผู้บ่มาเห็น
เกี่ยวแบบ
มีลาภ
เหตุการณ์สิว่า
อืม
มหาเฮงสร้างภาพ
โอ้ยบ่ได้สร้างแล้วแม่เอ้ย
หั่นละ
จังสิเนาะปู่เพิ่นให้แล้ว
อันนี้แม่เอามาจากบ้านค่ะ
โอ
อืม
แม่เอามาแม่เอามาเสื่องไว้หน้าแต่บ้านนี้
้ อืมสาธุ
จุดให้เห็นนี่แล้วที่แม่
อ่า
เออจุดให้เห็น
ไปซูม
จุด
ว่า
ให้แอดแอดไปซูมให้
ให้เห็นนำกันนี่ล่ะ
เอฟ ซี หน่อยที่แอด
ปาด
คำแก้ว ไปโอ
โอ้ยปัดทุ
้
เม็ดไหล
เอาอวยอวยขังหุ่นเด้อ
ไว้ได้ตัว
อ่า
เอาคืออวยไปได้บ่หัน
เลยไปหามาหาแห่งดิบ้านี่
เออ
นำมาให้มาทางพี่เอ้า
ไว้
เอาอีหลีเด้
เออตะกี้ทางพี่
ไว้
บางเรื่องนี่อยู่นี่เด้เอากำลังสิตั้งกล้องแหม
คำแก้วเราจะตั้งกล้องใส่ไปพุ่นแล้วไปหากล้องพุ่น
เอาอีหลีเด้แม่
อืม
ปัดโท
หันไปทางพุ่นแหม
ไว้เอาอีหลีอยู่
เอาอีหลีตัว
นั่นเห็นบ่แม่ว่าบ่ ตะกี้อยู่ข้างนี้ดิ
ตะกี้อยู่ทางนี้อีหลีเอา
หนูกำลังสิเอากล้องมาจ่อเอา
แสดงว่าเรามักมหาเฮง
โอ้
เราหักลูกเป็นเต่าของสินะบนบ้านแล้วนั่งอื่น
ไปแล้วบาดนี้เอ้า
เอาเอาเอา
จ้าอู
ขอให้
เอาคำแก้ว้เฮาอยู่นั่นกัน
เอาแล้วหันไปอีหลีน่ะหันไป
อ่ะหันไปหามาให้ก่อนไล่พุ่นอัดใจก่อนแล้ว
โอ้มาหักทิ้งมันงึดหลายเอา
โอ้ย
ไป
แม่บ่ได้จับเด้อค่ะเด้อ
เอา พี่น้องเอ้ย
นี่ละ
เอาเฮงๆ
เอาตาม
ปาฏิหาริย์อีกอย่าง
นะปูเด้
นั้นเด้อพี่
หนึ่งเด้
อ
น้องเด้อ
อแอด
เฮงๆเด้อปูเด้อสาธุสาธุโอ
อืม
แอดเจี๊ยบเอ้ยแม่ก็งงคือกัน
้ อืม
ปะทุ
งามงามงาม
พ่อใหญ่กล้องแบบว่ามานักสวยเลยแสดงว่าเพิ่นบ่ฮักเฮาตัวเพิ่น
เอา
เอาวิ่งแห้งละปูเอ้ยตัวนี้
ไปเอาเฮ่งแทนเตี้ย้
โอ
แม่บ่ได้ถ่ายรูปอยู่แม่ก็กล้องแม่บ่ดี
สาธุเด้อ
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาโศกเอาลาภไปนำกัน
เก้า
ชัดเจนแล้วนะไม้เนาะ
ค่ะพี่น้องเก้าหกสามเด้อค่ะเด้อ
หรือว่าสามหกเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ค่ะเอาให้ พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
จะหน้าเบิ้ง
ทูบซ้ำนั่นก่อนที่เดี๋ยวทูบจะเดี๋ยวทูบจะหักลงไปก่อนแม่
ค่ะ ค่ะ
เฮ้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 นะคะเด้อ
ไปเด้อไปเด้อธูปสิหักเล็กก่อ้นเด้อ
โอ สาธุสาธุสาธุเด้อปูเด้อ
เอากล้องบ่ดียังว่าอันนั้นเขายึดซั่นนี่ยังว่าบ่มีบ่มีโทรศัพท์ดีใช้มีแต่โทรศัพท์ห่างๆเพ่ๆไป
ตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
ตามสภาพเจ้าของนี่
เป็นแนวทาง
ก็สิบ่ได้ส่งแล้วคั่นน่ะเอาเอามันสิงอยแล้วตัวนี้
เอาตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
จริงแบบนี้
เอาจังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้
นอนมาแล้ว
นอนมาแล้ว
แอดก็สิฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดมีแนวทางดีๆก็ติดต่อหาแอดได้เด้อค่ะค่ะสำหรับคลิป